พี่มีห้าคำถามมาถามอาร์ตวัฒนากรสวัสดิ์ละครคำถามแรกนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภายในทีมเวลาฝึกซ้อม อาร์ตคิดว่าใครที่อาร์ตผ่านยากที่สุดเวลาแบบต้อง battle หนึ่งต่อหนึ่ง
ผ่านยากครับ
อืม
เอาคนเดียวหรือสองคนพี่
สองคนก็ได้
สองคนผมว่าน่าจะให้ ฉัตรมงคลกับลูคัสครับ
เอาคนแรกก่อนฉัตรมงคลทำไมฮะ
<laughs> กองเต้ครับฉัตรมงคล แบบ
เตะอย่างเดียว
ใช่ไม่ได้เชิงเตะหรอกพี่เหมือนเขา fighting เขาเข้าบอลหนัก
อืม
แล้วผ่านยากผ่านยากเลยแหละผมว่าถ้าถ้าจะผ่านด้วยบอลอะไม่ค่อยผ่านหรอกนอกจากจะแบบ one two หรืออะไรอย่างเงี้ยแข็งครับ
เออ อ่ะอีกคน
ลูคัสก็นั่นแหละครับก็คล้ายๆกันนะครับเขาก็เข้าบอลดุดันแล้วก็เขาจะแบบเต็มที่ fighting อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะแบบซีเรียสในเกมรับในอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผ่านยาก
เมื่อกี้เห็นบอกมีฉายากองเต้ ในทีมเห็นมีฉายาเยอะมากเลยอยากรู้ว่าฉายาใครน่ารักที่สุดนะ
น่ารัก
อย่างวิลเลียมพ็อปเนี่ยเรียกป๊อปปี้ใช่ไหม
ครับ
และไอ้อย่างจักโก้จักโก้อะไรอะ
จาก จากโก้น่าจะพวกเพื่อนๆหรืออันนี้เขาเรียกแหละแต่ผมผม
จักโก้คือใคร
พี่ต้า
คืออะไรวะจักโก้
ผม ผมไม่ได้ถามผมไม่ค่อยเรียกเขาไงผมเรียกแค่พี่ต้าเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออาจจะชื่อในเกม
ป๊อปปี้นะครับน่ารักดี
น่ารักดี
น่ารักดี
ไม่โกรธด้วย
ไม่โกรธไม่โกรธเขาไม่รู้เรื่อง
หัวโจกในทีมอะ
เอาแบบไหนอะพี่
แบบ ชวนกันเฮฮาชวนกันตลกโปกฮา เป็นหัวโจกอะไรอย่างเงี้ย
หัวโจกเหรอกลุ่มรุ่นพี่ผมไม่ค่อยไปเล่นหรอกถ้ากลุ่มพวกผมก็น่าจะเนี่ยแหละพี่ผมไอ้ฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยอมรับตัวเองเสียโดยดี
ถ้าในเล่นในพวกรุ่นรุ่นเดียวกันนะนะพี่
เออ
ถ้ารุ่นพี่เราก็ไม่กล้าไปเล่นอะไรเขาเยอะอย่างเงี้ย
ทำไมพี่เห็นเวลาซ้อม small size อะช่วงที่เครียดอะมันก็เครียดจริงๆแต่พอมันจะมีช่วง relax พี่ได้ยินเสียงแต่ปรเมศกับวัฒนากรตลอดเลยมันแซวเพื่อนร่วมทีมตลอดเลยพากบอลตลอดอยากเป็นนักพากย์เหรอ
แซวกันแล้วก็แบบเล่นกันแล้วพี่ส่งมุกให้กันอย่างเงี้ยเออเออถ้า
อ่าเล่นกันอยู่สองคนเนี่ย
ตอนที่มันแบบ relax นะพี่แบบเล่นทีมอย่างเงี้ยชงมุกกันแล้วเหมือนต่อให้อยู่คนละฝั่งอะพี่พูดเสียงขึ้นมาอีกคนนึงก็จะแบบตอบกลับอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่กลัวรุ่นพี่โกรธอ่ะ
<laughs> รุ่นพี่ก็เล่นนะรุ่นพี่ก็ชอบ
ในทีมอ่ะใครแม่นสุดแบบเตะครั้งเดียวมันก็เลิกเตะละ
แม่นเหรอ
แล้วเห็นประจำแบบอย่างเงี้ย
ประจำอะครับ
จะเอาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย
ที่ไม่ค่อยเสียเลยยังไงพี่
อืม
อุ๊ยแต่ก่อนเล่นบ่อยแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยไปเล่นกับเขานะ
อืม
แต่ที่เห็น ที่รอดรอดก็ ก็ไข่วะแต่พี่ต้าก็รอดบ่อยนะพี่
อืม
สุพรอะเท้าช้างทองครับ
ขาทั้งทอง อ่ะข้อสุดท้ายเหมือนที่ถามคนอื่นๆนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลประจำซีซั่นยกให้ใคร
สำหรับผมอะพี่
อืม
ผมให้วิรเทพนะพีเตอร์
ทำไมอ่ะ
เหมือนแบบ เขาเล่นไทยลีกปีแรกนะพี่
อืมเออใช่
ใช่แต่เขาสามารถยืนระยะแล้วก็
อืม
เล่นได้ดีในทุกๆเกมแล้วก็ ไปติดทีมชาติอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าเราเราต้องให้เขานะสำหรับผมนะ
อ่า
ผมมองว่าเขาแบบ เล่นไทยลีกปีแรกอะแต่เขาเล่นได้ขนาดนี้เรายืนระยะได้ขนาดนี้แล้วเป็นตัวหลักอะ ผมว่าเนี่ยแหละ
ตอนซ้อมเขาดูคลาสสิกเหมือนตอนแข่งไหม
ก็ เหมือนก็มันคลาสสิกบางจังหวะพี่แต่แต่เขาจริงจังนะเวลาเล่นน่ะเวลาเล่นไม่ว่าจะเกมรับเกมรุกเนี่ยเขาก็จะจริงจังแต่เวลาจ่ายบอลเขาก็จะจ่ายในในสไตล์ของเขาแหละครับ
อืม อืมแล้วอย่างที่คนอื่นเขาบอกว่าเป็น Mister Chill จริงเหรอวีระเทพหรือชิล
ชิลนะพี่
ชิลเหรอ
นอกสนามชิลนะ
<laughs> เนิบเนิบ
ใช่เขาเขาก็เรื่อยๆของเขาแต่งตัวชิวๆมาซ้อมก็ใส่หมวกบ้างพี่เก็บตัวอย่างเงี้ยไปนอนโรงแรมใส่หมวก
เออ เออ <laughs> ไม่ต้องใส่หัว สไตล์ชิลๆนะ
ครับ
นะโอเคขอบคุณอาร์ตมากนะครับสำหรับคำถามห้าคำถามที่เป็นความลับเกี่ยวกับในทีมนะฮะ
ครับ